ครับก็หลังจากที่วิ่งมาประมาณ 1,500 กิโลนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องของ ptt คอมมาเร็ว ตัวนี้นะครับที่เติมเข้าไปใน CBR นี่ออกมาให้ดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องมันจะเป็นยังไง นะครับอ่ะมาเริ่มกันเลย โอ้ย ครับให้ท่านผู้ชมดูสีนะครับ 1,500 กิโลนะครับ มันยังใสอยู่เลย นะครับ ตัวนี้นะครับ มันเป็นคอมนะครับ เหลือเชื่อไหมครับท่านผู้ชมมาดูสิครับ สียังถือว่าใสอยู่เลยนะครับนะฮะ 1,500 กิโลจริงๆนะครับไม่ได้โม้เลยนะครับเนี่ย เป็นยังไงก็ตั้งแต่ที่ใช้มานะครับก็ถามว่ามีปัญหาไหม ไม่นะไม่มีปัญหาถึงตัวนี้จะเป็นเบอร์10 30นะครับ 10W30 นะครับก็ไม่มีปัญหาเลย นะครับจะมีปัญหาก็ไม่เชิงเนาะก็มีอยู่ตรงที่ว่าเวลาเครื่องเย็นจัดนะ เย็นจัดเลยนะครับช่วงนี้ก็หน้าหนาวแล้วเดือนธันวา มันจะ ยังไงล่ะ มันจะต้องได้เดินเบา เดินไม่ใช่เดินเบาดิอุ่นเครื่องสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่งั้นนะ เครื่องมันจะดับนะ มันต้องได้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก5นาที3นาที5นาทีประมาณนี้นะครับอุ่นเครื่องไว้นะครับแล้วก็ขี่ต่อไปได้แบบไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเราสตาร์ทเครื่องแล้วเราขี่ออกไปเลยเนี่ยมันจะส่วนมากมันจะ เหมือนมันจะดับกลางอากาศนะครับแต่ว่าถ้าเครื่องมันร้อนแล้วก็โอเคสบายปกติ นะครับ ไม่มีอะไร ระดับน้ำมันเครื่องก็ปกติครับ ไม่ได้หายไม่ได้อะไร นะครับ เครื่องก็เดินได้ smooth เหมือนเดิมเหมือนไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรนะครับ นี่ก็เป็นวิธี ที่ผมทำให้ดูเนี่ยก็คือว่าผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าน้ำมันเครื่องรถยนต์สามารถใช้ได้กับมอเตอร์ไซค์ได้ไหมก็สรุปนะ ผมว่าได้นะครับ ส่วนได้ดีหรือเปล่าผมว่ามันไม่แตกต่างกันเลย นะครับหรือว่าผมอาจจะมีความรู้สึกไม่ค่อยเทพเท่าไหร่หรือเปล่า ในเรื่องของ การขับขี่นะ top speed เหรอได้เท่าไหร่ top speed ก็ ไม่ได้ลองนะครับ ก็เห็น 140 อยู่แล้วแหละครับ 130 140 ก็มีให้เห็นเหมือนเรื่องที่มันเคยทำได้นะไม่ได้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้แย่ลง นะครับ สรุปนะครับ สรุปเลยก็คือน้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ สามารถใช้กับ CBR 150 ได้นะครับ สามารถใช้กับ CBR 150 ได้ แต่ขอเป็นเกรดน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับ ขอเป็น API ในระดับ CI นะครับ หรือ SL ขึ้นไปนะครับ มันจะเหมาะกับรถหัวฉีดอย่าง CBR เรา นะครับสำหรับวิดีโอนี้คงมีแค่นี้นะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องที่ทำมากันอย่างหลาย มาหลายตอนนะครับ ยาวนานก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วิดีโอหน้าผมมีสาระดีๆเรื่องอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ